ครับสวัสดีครับผมนายสรวิทย์เรือนแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนรวมไทยพัฒนาหนึ่งครับเราได้คัดต้นพันธ์ุกาแฟจากอำเภอพบพระนะครับมาทำการปลูกในบริเวณโรงเรียนเมื่อสิกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็คัดสัรสายพันธ์ุจนได้มเมล็ดพันธ์ุกาแฟอาราบิก้านะครับที่มีรสละมุนนะครับแล้วก็โรงเรียนได้ทำการ คัดและก็บ่มบ่มเมล็ดกาแฟด้วยน้ำแร่มองเฟอซึ่งอยู่ในอำเภอพบพระของเราคัดสรรให้เป็นผลิตภัณฑ์รวมไทย1นึ่งคอฟฟี่ครับหอมละมุนค่ะวันนี้เราได้มีโอกาสมาชิม กาแฟของอรวมไทยพัฒนาหนึ่งนะก็ขอเป็นโดยพัฒนาโดยโรงเรียนรวมไทยพัฒนาในวันนี้เราอยู่กับท่านผอโรงเรียนนะคะวันนี้อยากจะเล่าความเป็นมาว่ากาแฟของเรานี่ยมีเป็นที่มาอย่างไรบ้างนะคะครับคือ,อโรงเรียนเราทดลองปลูกสายพันธุ์อาราบิกา้าเมื่อ1ิกว่าปีที่แล้วเสร็จแล้วเราก็พัฒนาโดยการบ่มเราได้มเมล็ดก,กาแฟที่ดีแล้วเราบ่มด้วยน้ําแร่ในบ่อน,น้ําแร่ในพื้นที่ซึ่งพอมาบ่มด้วยน้ําแร่เสร็จปุ๊บเนี่ย กาแฟจะมีรสชาติหอมละมุนเพิ่มมากขึ้นครับน,นี้ก็ถือว่าเป็น,ปนอีกอัตลักษณ์หนึ่งนะคะสำหรับอีกดอยของกาแฟจังหวัดตากซึ่งตอนนี้เรากำลังที่จะพัฒนาเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของแต่ละดอยให้ได้รับามาตรฐานของ G.I ก็คือยกระดับเพื่อทำการตลาดนะคะเพราะต้องเรียนว่าจังหวัดตากปัจจุบันเรามีกาแฟเ,าเรามีสินค้า G.I ถึง5ชนิดชนิดที่6ที่กำลังเนินการขึ้นอยู่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า,ามะลิอ่องตา อีกส่วนต่างๆแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยเรากําลังมองมาเรื่องของกาแฟซึ่งในส่วนของพบผ้าเองหรือทางอุ้มหางเองซึ่งเป็นดอยสูงเนียนะคะเราก็จะพัฒนาให้เป็นกาแฟ GI นะคะเพื่อที่จะยกระดับแล้วก็มูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรรวมทั้งของพืที่โรงเรียนที่แห่งนี้ด้วยนะคะอาจารย์ครับองนอกจากกาแฟแล้วเรายังปลูกอะโวคาโดและก็กล้วยหอมในพื้นที่ขอบคุณท่านพานิจจังหวัดที่ให้วอกาสครับค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มีโอกาสได้มาชิมกาแฟของโรงเรียนรวมไทยพัฒนาหนึ่งซึ่งทราบว่าเป็นกาแฟที่ทางโรงเรียนได้ปลูกเองคัดเมล็ดพันเองแล้วก็ดำเนินการชงเองซึ่งเป็นกาแฟที่ค่อนข้างมีรสชาติที่ดีนะครับแตกจากที่เคย ชิมมาจากที่อื่นก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องให้คนทั่วไปนะครับได้มาชิมกาแฟของโรงเรียนรวมไทยพัฒนาหนึ่งด้วยกันครับจะได้มีอารมณ์หรือมอีฟินไปกับบรรยากาศของโรงเรียนรวมไทยพัฒนาหนึ่งครับครับสวัสดีครับวันนี้กาแฟพบคพานะครับร่วมกับ โรงเรียนรวมไทยพัฒนาหนึ่งครับนำกาแฟมาบริการนะครับในการประชุมส่วนหัวหน้าราชการจังหวัดตากนะครับก็วันนี้กาแฟนะครับจะเป็นกาแฟที่เก็บมาแล้วประมาณ1ปีกว่าครับผมวันนี้ก็เป็นกาแฟที่โรงเรียนทำกันเองร่วมกับนักเรียน,นครับผมวันนี้ก็เราก็มาบริการครับ はい、ね。